ฉันไม่กล้า ฉันไม่กล้า ฉันไม่กล้าฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ของเธอ ไม่ได้เฟกไม่ได้เฟกชีวิตเธอ ก็เธอเองทุกๆครั้งในการ แล้วจะให้ทำยังไงถึงจะเชื่อรัก กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน หาเขาแล้วบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กลับไปย้ำคำที่บอกว่าเธอไม่รักเขาเธอไปแล้วเธอไปแล้ว ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม กลับไปหา ไปกับฉัน เราให้หา ทำได้ไหม การที่เห็นเธอจะทำแบบนี้ กลับไป กลับไปย้ำคำที่บอกว่าเธอไม่รักเขา ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม
ฮั่นอิสริยะและแกนพานุวัฒน์ครับผม ขอบคุณแดนเซอร์ครับขอบคุณแดนเซอร์ครับ เสียงมา โอ้
คุณมาเวทีเดอะสตาร์หรือคุณมางานอีเวนต์นะฮะ เป็นค่าตัวงานอีเวนต์พี่มา
โอ้โห สุดยอดสุดยอดจริง
เดี๋ยวเราฝากพี่ๆไว้ก่อนเพราะว่า
ฝากพี่ๆไว้ก่อนนะฝากพี่ๆไว้ก่อนนะฝากพี่ๆไว้ก่อนนะฮะฝากพี่ๆไว้ก่อนนะ
นะ
โอเคเดี๋ยวเรา รอบหลังกันบ้าง
เรียกว่ามาคราวนี้ฮั่นยังคงฮั่น hot heart เหมือนเดิมเลยอ่ะ จะบอกว่า คือกลับมาเวทีเดอะสตาร์ของเรานะฮะ
ค่ะ
ต้องตามธรรมเนียมเลยเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เราจะต้องให้พี่ๆทั้งสามท่านเนี่ยนะฮะได้พูดคุยกันหน่อยเพราะว่าอะไรจ๊ะ
ของพี่เอกจ้ะ
ฉันเหรอจ๊ะเธอให้ฉันเหรอฮั่น
เอาแบบเสื้อๆอย่างนี้ได้ป่ะ
ตามธรรมเนียมนะฮะต้องให้พี่ๆสามท่านนี้ได้พูดคุยหน่อยนะฮะมีคนนึงเขาคิดถึงคุณมากเลยนะ เรียกว่าใจของเขาแทบจะมีอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
ถ้าเป็นภาษาเมื่อก่อนก็เรียกว่าทวินหา
ถวิลหาอย่างรุนแรงดูสายตาสิพี่มาฮั่นเป็นยังไงบ้างแปลด้วย
โอเคเลย จริงๆแล้ว
สวัสดีครับ
เราเจอกันบ่อยมากๆนะฮะกับน้องฮั่นเพราะว่าเอางานอีเวนต์ไง
ที่ไหนครับ อ๋อ
ฮั่นไปไหนม้าไปด้วยอ่ะ ต้องบอก ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ลงตัวได้อย่างเหมาะเจาะมากๆเลยทีเดียว น้องแกรนของเราถึงแม้จะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังคงมั่นอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ มีผลงานมาตลอดเวลา รอจนกระทั่งน้องมาถึง ก็สามารถที่จะมา featuring กันได้อ่ะ ก็รู้กันบ้างสิ มีอะไรไหมอ่ะเนาะนั่นแสดงถึงว่าน้องแกรนมีความแข็งแรงมากๆเลยทีเดียวกับการที่เธอยืนหยัดอยู่ได้จนถึงวันนี้นะคะ ยินดีด้วยมากๆ พี่ยังจำคำของ ฮั่นได้เสมอว่า ผมเป็นแดนเซอร์ ผมมีความฝันว่าสักวันหนึ่งผมอยากมาอยู่ด้านหน้าแล้วถือไมค์ร้องเพลง วันนี้เป็นวันที่ความฝันของฮั่นเนี่ย มาเห็นชัดเจนเป็นตัวตน โดยที่ มันเป็นความ อิ่มเอมเปรมจิตมากๆพี่เข้าใจ นี่คือความฝันที่สูงสุดของฮั่นแล้ว แล้วก็ฮั่นสามารถที่จะจับมันเนี่ยเอาไว้ได้อย่างชนิดเรียกว่า คงมั่นแล้วก็มั่นคงต่อไปอย่างแน่นอน ดีใจมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของฮั่น มากๆเลย พี่ดีใจเสมอเมื่อเห็นทุกๆคนที่ผ่านเวทีเดอะสตาร์ไปแล้ว แล้วประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ พวกคุณทำให้เราสามคนไม่เคยเสียหน้าเลย ทุกๆปีไม่เคยเสียหน้าเลย แล้วก็ยังยืนหยัดอยู่เสมอทั้งแกรน แล้วก็น้องใหม่ของเราคือฮั่น เธอยังแข็งแรง
นี่ต้องโชว์ นี่ แกทำเลยเหรอ
นี่
ตกใจ
ฮั่นเต้นให้พี่มาแต่ว่ามันใกล้พี่มากเลยนะ
อย่านะ
ไม่กล้าหรอกพี่มา
ฉันห่วงของฉันอย่านะ
แค่มองๆเท่านั้นเอง พี่โจฮะเป็นไงฮะฮั่นแกรนวันนี้
ก็ต้องขอชมน้องแกรนก่อนนะครับว่ารักษามาตรฐานของการร้องการเต้นและการแสดงได้หลายปีเนี่ยก็ยังคงอยู่เนี่ยพี่ถือว่า ใช้ได้แล้วก็ดีเลยทีเดียวนะครับยังจำได้ว่าแกรนเป็นตุ๊กตาแกรนของพี่อยู่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ยิ่งกว่าเจ้าหญิงอีกดูแล้วมีความสุขมากๆแล้วเพิ่งรู้ว่าแกรนเจ้าชู้จริงๆนะเนี่ยโอ้โห ท่านไม่ทำเลยเลยแกรนคนเดียวเลย ผู้ชายหลงแน่ๆเลยขอบอกน่ารักมากอันนี้ชมในทางที่ดีนะครับส่วนฮั่นพี่ต้องขอพูดด้วยความจริงใจว่าคนมักจะด่าเราสามคนว่าพัฒนาการพัฒนายังไงทำไปได้ไงที่กรรมการมาพูดว่าไงว่าพัฒนาคุณคือคำตอบของพวกเรา พวกพี่พูดแล้วก็ตลอดเวลาว่ากรรมการดูไว้นะว่าคนเรามันพัฒนาได้แล้วก็อย่าใจแคบใจนะว่าคนเราพัฒนาไม่ได้พี่ภูมิใจมากที่เห็นคุณแอดลิบมาตะกี้นี้
ทำทุกอย่างที่เรียนโดนว่าโดนด่าและขอให้จำไว้ด้วยมนุษย์พัฒนาได้ดีใจด้วยครับ
ขอบคุณครับ พี่เพชรครับถึงคราวของพี่แล้ว
ก็จริงๆพี่คงจะพูดสั้นๆ เพราะว่าพอดีมีคนข้างๆเขาซื้อเวลาพี่ไป บอกว่าขอฉันพูดกับฮั่นนานๆได้ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ไม่พูดกับฮั่นนะพี่พูดกับแกรน
พี่เพชรบอกว่ารู้งี้เรียนเต้นตั้งแต่เด็กดีกว่า
ไม่หรอกทั้งคู่แหละก็ดีใจนะครับที่ได้เจอแล้วก็ภูมิใจเสมอนะ พี่โจ้พี่มาเขาพูดออกจากใจพี่ไป เยอะหมดแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พี่อยากฝากไว้คือพี่ก็ได้ข่าวนะว่าสองคนนี้ซ้อมเต้นหนักจนบางครั้งมีอาการบาดเจ็บบ้างนะครับก็ยังไงก็ฝากดูแลละกันเพราะว่า คนไทยนะครับรวมคนในห้องส่งคนทางบ้านเนี่ยเขาอยากดูคู่มหัศจรรย์คู่นี้เป็นคู่ที่ลงตัวเหมือน พี่ม้าบอกจริงๆนะครับแล้วก็ รักทั้งสองคนเท่ากัน
ขอบคุณทั้งสามท่านนะฮะเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงจากอัลบั้มนะครับของทั้งคู่ด้วย
ครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ให้เราได้ฟังกันอีกเรื่อยๆใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรน้องๆในวันนี้บ้างฮะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเมื่อเช้านี้นะฮะผมไปวิ่งมานะฮะก็อยากจะบอกว่า ไม่ใช่ฮะ
เฮ้ย
คือ
ตั้งต้นตั้งแต่วิ่งเลยอ่ะ
ไม่ใช่ฮะคือสิ่งที่ผมได้จากการวิ่งเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่เหรียญนะฮะ
อืม
แต่ว่า
แต่ว่าก็ได้มา
ได้มาฮะแต่สิ่งที่ผมได้จริงๆเนี่ยคือมันเป็นการแข่งกับตัวเองมากกว่า
อ๋อ
ว่าเราเนี่ยจะอดทนและก็สู้กับ ปัญหาที่วิ่งเข้ามาตลอดได้มากน้อยแค่ไหนเราจะยอมแพ้มันหรือเปล่าเราจะไม่ก้าวเข้าเส้นชัยก็ได้แต่ว่าเราเลือกที่จะทำมันให้ได้ครับผมแค่ตั้งใจแล้วก็พยายามทำมันมันก็ทำได้ครับผม
อืม
นี่ คือ ไปวิ่ง คิดอะไรได้เยอะเลย
ถ้าทางจะวิ่งไกล ถ้าทางวิ่งไกลอยู่แกมีอะไรอยากจะฝากน้องๆด้วย
เราต้องสู้กับตัวเองนะฮะ
ค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะเพราะว่าแกรนเนี่ยติดตามตลอดจริงๆ daily แล้วก็ทุก week เลยนะคะแล้วก็
อืม
อยากจะเป็นกำลังใจให้เพราะว่าเราเข้าใจในหัวอกคนที่มีฝันคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะยังไงก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนให้สู้ต่อไปค่ะ
นี่ก็คือสองคนที่เคยมีฝันแล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองนะฮะแล้ววันนี้ทุกคนรักเขาสองคนนี้ฮะแกรนและฮันครับ
ใช่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกัน
อ่ะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยนะฮะกับอัลบั้ม